สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาประกอบสายจี้ปูนกันนะคะ หรือว่าสายวายนั่นเอง ลูกค้าสั่งเป็นหัว 45 มิลยาว 12 เมตร เราใช้สายนอกขนาดใหญ่นะคะ จึงต้องกลึงตัวบีบใหม่ เพราะตัวบีบที่เราทำสำเร็จไว้แล้วสำหรับหัว 45 มิล มันจะเป็นแค่สาย 28 มิลเท่านั้น สำหรับสายนอกเส้นนี้เราใช้เป็นตัวสาย 32 มิล เพราะด้านในเราจะใช้สลิงใหญ่คือสลิง 13 มิลเลยค่ะ จึงต้องกลึงใหม่นะคะ ขั้นตอนนี้เราก็กำลังกลึงตัวบีบสายนอกอยู่ค่ะ เราจะกลึงตัวบีบสายนอก 1 อัน แล้วก็ตัวบีบสปริงอีก 2 อันนะคะ บีบหัวบีบท้ายให้เลยค่ะ เมื่อเรากลึงได้ขนาดตามต้องการแล้วขั้นตอนต่อไป เราจะเอาไปอัดเข้ากับตัวบีบสายนอกที่มันเป็นเกลียวมาอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือตัวสีทองนั่นแหละ เมื่ออัดลงเสร็จแล้วเราไปทำการเชื่อมได้เลยค่ะ เหล็กกลมเราจะไม่เชื่อมล่างนะคะ จะใช้การเชื่อมแต้มค่ะ แต้มเป็นจุดๆไปแบบนี้ เราใช้เป็นตู้เชื่อมของฮูกงนะคะ ในการเชื่อมปรับไฟไปประมาณ 80 ค่ะกำลังพอดี ส่วนหน้ากากเชื่อมอัตโนมัติตัวนี้ใช้ของพัมกินค่ะ ใช้ดีมากปรับแสงเร็วมากค่ะ งานเชื่อมเราก็สะดวกสบายมากขึ้นนะคะ แต่ก่อนยังไม่มีหน้ากากเชื่อมก็ลำบากหน่อยแหละ มาดูผลงานที่เราเชื่อมค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มาค่ะ เมื่อเราได้ปลอกบีบสายนอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะไปทำการย้ำเข้าที่ตัวสายของเราเลยค่ะ จะมีการย้ำ2จุดนะคะ จุดแรกคือที่ต่อเข้ากับหัวมัน อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวประคองสปริงค่ะ ไม่ให้มันขยับเขยื้อนหรือเลื่อนได้นั่นเอง เราจะย้ำแบบนี้ทั้งด้านหัวและด้านหางมันเลยค่ะ เมื่อย้ำเสร็จแล้วเราจะไปใส่สลิงด้านในมันกันนะคะ สายยาว 12 เมตรค่ะ ถือว่ายาวมากเลยทีเดียว ในส่วนของสลิงด้านในเราใช้เป็น 13 มิลนะคะ คือเบอร์ใหญ่สุดเลยค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วหัวขนาด 45 มิลที่ขายกันทั่วไปก็จะใช้สลิงแค่ 10 มิลเท่านั้น แต่ร้านเราให้ 13 มิลเลยค่ะ สลิงใหญ่มันก็จะไม่ขาดง่ายนะคะ แต่ก็ต้องอยู่ที่คนใช้งานด้วย ถ้าสายยาวขนาดนี้ แล้วไปงอสายยังไงมันก็ขาดอยู่ดีค่ะ เมื่อเราเอาสลิงใส่ที่สายเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปเราจะไปย้ำสายสลิงค่ะ ปลอกบีบสลิงเราก็กลึงไว้รอเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวนี้จะเป็นปลอกบีบสลิงในส่วนหางของมันนะคะ ซึ่งจะไปต่อเข้ากับหกเหลี่ยม ร้านเราก็ใช้เป็นหกเหลี่ยม 10 มิลค่ะ แต่โดยทั่วไปจะใช้แค่ 8 มิลสวมปลอกบีบเข้าที่สลิงจากนั้นก็ทำการย้ำได้เลยค่ะ มาถึงส่วนปลอกบีบสลิงด้านหัวมันนะคะ เราต้องวัดขนาดความยาวให้มันพอดีกับสายนอกค่ะ จากนั้นเราก็นำไปตัดด้วยแท่นตัดไฟเบอร์ แล้วก็นำไปย้ำเข้ากับตัวสลิงของเราได้เลยนะคะ แรงในการบีบย้ำต้องอาศัยความชำนาญค่ะ ถ้าบีบแรงไปสลิงก็จะบี้ค่ะ แต่ถ้าบีบเบาไปมันก็จะย้ำไม่อยู่นะคะ ขั้นตอนนี้เราก็กำลังประกอบชุดหัวมันอยู่ค่ะใช้คีมล็อกจับเพื่อขันมันให้แน่นนะคะ แกนตัวนี้จะมีการชุบแข็งที่บริเวณด้านปลายของมันด้วยค่ะ มีใครเคยใช้สายจี้ปูนแบบนี้บ้างไหมคะ เม้นบอกกันหน่อยค่ะ ผู้รับเหมาจะรู้จักกันดีค่ะ เพราะของมันต้องมีต้องใช้อะนะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะทำการขันย้ำบริเวณหัวมันให้แน่นอีกรอบนึงนะคะ โดยใช้คอม้าจับขันบริเวณกลางกระบอกมันค่ะ ส่วนหัวของมันจะมีร่องไว้ให้ประแจขันได้นะคะ ซึ่งต้องใช้ประแจเลื่อนตัวใหญ่เลยแหละค่ะ ขันให้แน่นเลย อีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นหางไดนาแพ็กนะคะ ตัวนี้เอาไว้ต่อเข้ากับตัวเครื่อง เราก็หมุนเข้าไปค่ะ ตรงกลางจะมีหกเหลี่ยมไว้ให้ใส่ จากนั้นเราก็ใช้ประแจเลื่อนในการขันให้มันแน่น เสร็จเรียบร้อยเราก็ไปเทสกันเลยค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ มาขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ เก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อย ตรงปลอกบีบสายนอกที่เรากลึงมาใหม่ ตรงนี้เราเอาไปเชื่อมด้วย มันก็จะมีรอยอยู่นิดหน่อยนะคะ เราก็จะมาใช้สีดำพ่นเก็บมันค่ะ เป็นสีสเปรย์ทั่วไปเนี่ยนะ สเปรย์กระป๋องฉีดไปเลยเพื่อความสวยงาม เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ